เมื่อไม่นานมานี้นะครับมันก็ได้มีข่าวดังข่าวฉาวอยู่เรื่องหนึ่งที่แบบมี streamer สาวผู้หนึ่งซึ่งมีแฟนๆติดตามอยู่เยอะเนี่ยก็ได้โดนคนนะครับมากระโดดจิ้มตัวเธอจนกระทั่งน้ำแดงเนี่ยได้พุ่งออกมาจากแม่สาวคนนั้นอย่างเยอะแยะเลยนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ร้องขอความช่วยเหลือจากคนโดยรอบครับหากแต่มันก็ไม่มีใครเลยที่ได้ช่วยเหลือแม่นางผู้นั้นนะครับ การเป็น live streamer หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์อะไรในทุกวันนี้นะครับแอดก็เชื่อได้ว่ามันเป็นหนึ่งในอาชีพที่หลายๆคนเนี่ยก็อยากจะเป็นกันใช่ไหมครับ หากแต่ไอการเป็นสิ่งเหล่านี้นะครับมันก็ต้องแลกมาด้วยกับความเป็นส่วนตัวของเราครับที่ก็อาจจะหายไปเลยและที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือถ้าหากว่ามันมีพวกแฟนๆซึ่งเป็นลุงลุงอาแปะหื่นๆอะไรแบบเนี้ยมาติดตามเราโดยมีความหวังแบบสักวันอยากจะมาบดบดนวดนวดเราให้ได้หรือถ้าร้ายแรงไปมากกว่านั้นนะครับก็จะเป็นเหมือนกับไอ้ข่าวที่เพิ่งเกิดขึ้นมาเมื่อญี่ปุ่นในต้นปี 2025 เนี่ยนะครับที่ก็มีอาแปะคนหนึ่งที่เป็นแฟนๆเนี่ยไปจิ้มแม่นาง streamer คนนั้นให้ดับไปนะครับหากแต่ว่า พอเธอเนี่ยได้เครื่องดับไปนะครับมันกลับมีบางคนที่ได้ชื่นชมตะลุงซึ่งได้ก่อเหตุนั้นคือแบบทำไมกันล่ะทำไมโลกเราในทุกวันนี้มันถึงได้วิบัติอะไรกันไปแบบนั้นเหรอทำไมไอ้คนที่ได้ทำผิดมาเขากลับเป็นฝ่ายที่ได้โดนชื่นชมไปซะงั้นล่ะเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการที่มักจะนำเอาเรื่องราว dark ๆแล้วก็จังไรจากทั่วโลกนะครับมาเล่าให้ฟังกันอย่างรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary นั่นเอง โดยเรื่องราวนี้นะครับมันก็ได้เกิดขึ้นกับแม่น้องนางสาวคนหนึ่งที่มีอายุแค่ 22 เองนะมีนามว่า Airi Sato หรือแอดจะขอเรียกสั้นๆว่าแม่นางซาโตะตลอดทั้งคลิปเลยแล้วกันนะครับเพื่อความกระชับของการเล่าเรื่องซึ่งแม่นางซาโตะผู้นี้เนี่ยเธอก็เป็น streamer อยู่ในแพลตฟอร์มอันนึงของญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าฟูวาจิหรือว่าฟูวอชนะครับถ้าจะเรียกตามแบบคนญี่ปุ่นนะซึ่งไอแพลตฟอร์มนี้เนี่ยถ้าจะพูดให้คนไทยเราเห็นภาพนะครับมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับแพลตฟอร์ม Twitch เนี่ยแหละที่ streamer แต่ละคนนะครับก็จะมาเล่นเกมโชว์ให้ดูหรือว่าโชว์ชีวิตส่วนตัวอะไรไปนะครับผมโดยผลงานที่แม่นางซาโตะได้ทำอยู่บนแพลตฟอร์มนี้เนี่ยก็นับว่าดีอันควรเลยนะคือมีคนติดตามอยู่ประมาณแบบเกือบหลักครึ่งหมื่นนะซึ่งก็ไม่ธรรมดาเลยสำหรับแพลตฟอร์มนี้นะครับเรียกว่าเธอเนี่ยเป็นตัว top ของแพลตฟอร์มเลยก็ว่าได้แล้วถามว่าเธอได้ทำอะไรมาล่ะทำไมเธอถึงได้โด่งดังขนาดนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆเธอก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษหรอกก็แค่ไลฟ์คุยกับแฟนๆสลับกับการชวนแฟนๆเนี่ยมาทำ challenge เล่นเกมอะไรของเธอทั่วไปนะครับหัวเราะคิกคักกันไป บวกกับโชว์ความสดใสไปวันๆนะครับหากแต่สิ่งหนึ่งที่น้องนางผู้นี้มีแล้วอาจจะไม่เหมือนกับคนอื่นเลยก็คือหน้าตาของเธอยังไงล่ะครับผมก็คือถ้าหากเพื่อนๆคนไหนได้เปิดหน้าจออยู่เนี่ยเราก็จะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าแม่นางซาโตะผู้นี้เนี่ยเธอดูน่ารักจุ้มมุมจุ้มมิ้มมากเลยแหมดูใสๆน่ากอดเจออย่างนี้ถ้าไม่รักก็บ้าแล้วก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดีนะครับผมนั่นแหละ น้องนางซาโตะผู้นี้นะครับก็เลยได้มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่เนี่ยเข้ามาติดตามเธอกันอยู่ตลอดเลยครับผม และก็แน่นอนนะครับในบรรดาหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีพวก คุณลุงแก่ๆอย่างแนวลุงลุงหื่นๆอะไรเงี้ยมาแอบติดตามมาแอบซุ่มตาม live stream ของน้องนางด้วยเนี่ยแหละ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับเขาก็จะกล่าวถึงอาแปะคนหนึ่งที่แอดขอจะเรียกว่าอาแปะตลอดทั้งคลิปเลยละกันนะที่ก็ได้อายุ 40 กว่าๆแล้วนะครับแต่ชีวิตของอาแปะเนี่ยก็ยังโดดเดี่ยวหนาวเหน็บอะไรกันอยู่นะครับมันก็เลยได้ทำให้ช่วงก่อนวันคริสต์มาสของปี 2021 เนี่ยอาแปะก็ได้หลงเข้ามาใน live stream มาเนี่ยแล้วก็มาเห็นความสดใสของน้องนางซาโตะเนี่ยแหละที่แบบโอ้ยเห็นแล้วจิตใจมันอบอุ่นเล็กๆทำให้อากาศหนาวในช่วงคริสต์มาสเนี่ยมันดูช่างสุขสันต์และอาแปะก็รู้สึกอบอุ่นใจขึ้นมาแปลกๆนะครับผมนั่นแหละในเวลาต่อมาอาแปะคนนี้นะครับแกก็เลยได้ติดตามน้องนางซาโตะเนี่ยมาตลอดเลยและแกก็ได้ทำแบบที่แฟนๆส่วนใหญ่ใน live stream นะครับเขาจะทำด้วยก็คือ donate ตังค์ให้กับน้องนางคนนี้ทุกๆเดือนเลยนะครับแล้วเงินที่อาแปะได้ donate ให้หรือว่าบริจาคให้อะไรเนี่ยนะมันก็ไม่ใช่จำนวนน้อยๆนะคือประมาณเดือนละ 100,000 เยนเลยทีเดียวนะครับผมซึ่ง 100,000 เยนในยุคสมัยปี 2021 เนี่ยมันน่าจะตีอยู่สัก 30,000 กว่าบาทไทยนะครับตัวเลขกลมๆนะครับผมซึ่งไอ้จำนวน 30,000 บาทไทยเนี่ย มันจะเป็นจำนวนที่เราก็รู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่น้อยเลยนะคือพนักงานรุ่นสูงๆของไทยบางคนเนี่ยก็อาจจะยังทำเงินเดือนไม่ถึงกันเลยแต่นั่นแหละครับอาแปะคนนั้นเนี่ยก็ได้โอนเงินไปเป็นเดือนละ 30,000 30,000 โดยหวังลึกๆว่าน้องนางซาโตะเนี่ยจะหันมาสนใจอาแปะบ้างครับซึ่งไอ้สนใจที่ว่าเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นการสนใจแบบแค่ลุงหลานธรรมดาหรือสนใจแบบในแนวรักๆใคร่ๆนะครับเพราะในข่าวเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกแบบจริงจังและอาแปะก็เหมือนจะไม่ได้เปิดเผยอาการของตัวเองที่แท้จริงด้วยแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆค่อยๆมาฟังกันดีกว่าแล้วเพื่อนๆก็ตัดสินเองแล้วกันว่าอาแปะเขาได้คิดยังไงกับน้องนางนะครับผมแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับพอหลังจากที่อาแปะได้บริจาคตังค์ให้น้องนางซาโตะอยู่ทุกเดือนทุกเดือนเรื่อยล่ำมาแล้วก็เป็นเงินจำนวนเยอะๆด้วยเนี่ยน้องนางซาโตะที่ได้เห็นอู้ยอดเงินจากคนบริจาคคนนี้มันก็เยอะจริงๆเลยนะก็เลยมาขอขอบคุณแฟนๆคนนี้สักหน่อยครับผมแล้วพอได้พูดคุยกับอาแปะสักพักหนึ่งเนี่ยน้องนางซาโตะก็รู้สึกสนิทสนมขึ้นมากับอาแปะนะครับในที่สุดเนี่ยน้องนางซาโตะก็เลยได้ขอไลน์ส่วนตัวกับอาแปะนะมาคุยกันอยู่หลังไมค์2ต่อ2เลยครับผมซึ่งเมื่อถึงจุดนี้เนี่ยเราก็น่าจะเห็นกับเรื่องอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรแล้วนะครับผม โดยอาแปะอีตอนแรกๆที่ได้รับไลน์ของน้องนางซาโตะมาและได้คุยนะอาแปะก็รู้สึกใจฟูอย่างมากเลยครับผมคือเพื่อนๆลองนึกดูสิถ้าหากว่ามันมีไอดอลคนหนึ่งที่เราได้ติดตามมาตลอดเนี่ยอยู่ๆเขามาทักในแชทไลน์ส่วนตัวเราอะเขามาคุยกับเราแบบ2ต่อ2อะจะไม่ให้ดีใจได้ยังไงใช่ไหมครับผมนั่นแหละในตอนแรกๆนะครับอาแปะก็เลยได้คุยกับน้องนางซาโตะด้วยความเบิกบานเลยหากแต่ว่าในเวลาต่อมาไม่นานนะครับก็เหมือนกับว่าจะมีเรื่องดวงชงได้เกิดขึ้นกับน้องนางซาโตะนะคือเธอนะครับได้ทำกระเป๋าตังหายอยู่ที่ทำงานครับผมซึ่งอันนี้แอดก็ต้องบอกก่อนนะว่าอีกอาชีพหนึ่งนอกจากที่จะเป็น live streamer ของน้องนางซาโตะเนี่ยเธอก็เหมือนจะทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารเพื่อเป็นรายได้เสริมนะครับผมซึ่งในวันนั้นเองเนี่ยน้องนางซาโตะก็บอกว่าเธอได้รีบกลับมาบ้านครับเสร็จแล้วก็ลืมกระเป๋าตังค์เนี่ยไว้ที่ทำงานหลังจากนั้นก็เพิ่งมาสำเนียกใจได้ไอตอนเดินกลับมาระหว่างทางจะกลับบ้านเนี่ยแหละแต่ว่าถ้าจะกลับไปที่ร้านนะเนี่ยมันก็อยู่ไกลแล้วนะครับแต่เธอในตอนนั้นเนี่ยก็มีความจำเป็นจะต้องใช้ตังค์อย่างมากเลยน้องนางซาโตะก็เลยได้นั่นแหละทักไปที่แชทของอาแปะนะครับแล้วก็ไปขอยืมตังค์ของอาแปะซะหน่อยบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยจะคืนอะไรให้นะครับโดยอาแปะเมื่อได้รับการขอความช่วยเหลือมาจากไอดอลที่ตัวเองชื่นชอบเนี่ยก็แบบได้สิทำไมจะทำให้ไม่ได้ละอาแปะในตอนนั้นนะครับก็เลยรีบเติมตังค์ให้เธอเลยครับผมคือไอ้วิธีการที่อาแปะใช้เนี่ยมันเหมือนจะไม่ใช่การโอนเงินผ่านธนาคารนะแต่มันเหมือนจะเป็นการให้เติมตังค์ใน live stream อะไรของเขาละมั้งครับถ้าหากแอดแปลภาษาญี่ปุ่นมาไม่ผิดนะคือแบบเราก็ไม่ใช่ว่าจะญี่ปุ่นอะไรเก่งมากนะครับผมแต่ก็นั่นแหละครับในเวลาต่อมาเนี่ยพออาแปะได้เติมตังค์ให้เธอประมาณ 10,000 เยนหรือว่าประมาณ 3,000 กว่าบาทไทยนะครับน้องนางซาโตะเนี่ยก็เลยได้ขอบคุณอาแปะเป็นการใหญ่เลยพร้อมกับบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันต่อมานะจะโอนตังคืนให้อาแปะอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม และแล้วเมื่อวันต่อมาได้มาถึงเนี่ยน้องนางซาโตะนะครับก็เลยได้ส่งไปหาอาแปะเลยแต่ไม่ใช่ส่งตังค์นะคือส่ง message ไปแบบว่าอาแปะขาขอยืมตังค์อีกรอบหน่อยสิครับคือเงินเก่าก็ไม่คืนนะครับแต่ก็ขอมายืมตังค์ใหม่เพิ่มด้วยแล้วจำนวนเงินที่เธอได้ขอยืมจากอาแปะในรอบนี้นะครับก็มากขึ้นกว่าเดิมเป็น1เท่าด้วยคือแต่เดิมขอไป 3,000 บาทกว่าๆใช่ไหมรอบนี้เนี่ยเธอก็ขอสัก 6,000 กว่าบาทนะครับซึ่ง อาแปะก็ได้เติมตังค์ให้ไม่คิดอะไรครับคือหวังว่าแม่นางซาโตะเนี่ยเขาคงจะลำบากอะไรแล้วเดี๋ยวเธอก็คงจะไปรวบยอดอะไรแล้วก็มาคืนอาแปะทีเดียวนะครับอาแปะก็ไม่ว่ากันครับผมหากแต่ว่าในเวลาต่อมามันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะสิเพราะนอกเหนือจากที่เธอจะปล่อยเบลอเรื่องการขอยืมตังค์จากอาแปะในรอบก่อนๆมานะครับแม่นางซาโตะผู้เนี้ยก็ยังได้มาขอยืมตังค์อาแปะในรอบใหม่ต่อโดยการที่มีข้ออ้างอะไรแบบ หนักๆขึ้นเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งทำให้จำนวนตังค์เนี่ยมันก็ได้เพิ่มขึ้นเยอะแยะจนกลายเป็นแบบยืมที 2-3 หมื่นบาทไทยอะไรเลยประมาณนั้นน่ะซึ่งหนึ่งในบรรดาข้ออ้างดังกล่าวที่เธอได้เอามาขอยืมตังค์นะครับคือแค่เราฟังแล้วก็รู้แล้วว่าสันกระดานของแม่นางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผม ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นเธอได้บอกว่าเนี่ยตอนนี้พี่สาวเธอกำลังจะคลอดลูกนะแล้วพอพี่สาวคลอดออกมาเสร็จเนี่ยก็ไม่มีตังค์เลี้ยงลูกเธอก็เลยจะขอตังค์เนี่ยไปช่วยพี่สาวเธอหน่อยแบบ มันมองไงมันก็รู้ว่ามันตอแหลนะครับผมแต่ชีวิตแอดเนี่ยแอดเคยเจอหนักกว่านั้นอีกนะคือมีคนมาบอกเนี่ยขอยืมตังค์หน่อยสิตอนนี้น่ะพ่อแม่ฉันตายไปแล้วมรดกฉันก็ไม่มีฉันก็ไม่มีบ้านอะไรอยู่ต้องมานอนอยู่ข้างถนนนะครับ เราก็เลยได้บอกเขาไปว่าเอาสาธุ99ขอให้สมพรปากนะครับเพราะแบบพ่อแม่เขาเนี่ยอัพเฟซบุ๊กอยู่เลยจะมาม่องอะไรไปล่ะครับผมคือดูยังไงเนี่ยเรื่องนี้มันก็ตอแหลนะครับผมแต่นั่นแหละครับถามว่าอาแปะเนี่ยเมื่อได้รับคำขอร้องมาอย่างนั้นจากแม่นางซาโตะนะครับอาแปะจะทำยังไงครับอาแปะก็ได้เติมตังค์ให้กับแม่นางซาโตะอีกครับผมคือเติมจนแทบตัวอาแปะเนี่ยจะไม่มีตังค์ไปซื้อข้าวอะไรกินเองแล้วนะซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยเหมือนกับอาแปะแกจะไม่ได้มีงานประจำอะไรอย่างมั่นคงด้วยนะแล้วไอ้เรื่องนี้เองเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าน้องนางซาโตะเธอไม่รู้นะครับคือเหมือนกับครั้งหนึ่งที่อาแปะเนี่ยได้บอกประมาณว่าซาโตะเอ้ยไอ้เงินที่อาแปะจะแบบไปเติมตังค์ให้กับเธอเนี่ยอาแปะก็มีไม่พอแล้วนะจ๊ะซึ่งถ้าแปลภาษาญี่ปุ่นที่เขามักจะอ้อมค้อมนะครับก็คือเขาต้องการจะบอกว่าเขาเนี่ยไม่มีตังค์แล้วว่างั้นเถอะแต่น้องนางซาโตะนะครับพอเขาบอกว่าอาแปะไม่มีตังค์พอจะไปเติมให้กับน้องนางซาโตะใช่ไหมถามว่าน้องนางซาโตะเธอจะทำยังไงครับเธอก็บอกอ๋อไม่มีตังค์เติมให้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าก็โอนตังค์มาให้ตรงๆเลยในบัญชีธนาคารของหนูสิครับคือแบบนี่มันใช้ตรรกะอะไรของมันคิดเนี่ยหน้าด้านมาก นั่นแหละครับ คือเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับน้องนางซาโตะเนี่ยนะแกก็จะพยายามใช้วิธีทุกอย่างในการหลบเลี่ยงการบอกว่าไม่มีตังค์แล้วของอาแปะแบบมีมารยาทนะโดยการขอตังค์อาแปะเพิ่มอยู่นะครับคือถ้าแบบเติมตังค์มาให้ใน live stream สดๆตรงๆได้ไม่เป็นไรใช่ไหมก็โอนมาให้ในธนาคารเสียเลยหรือมันจะมีครั้งหนึ่งนะครับที่อาแปะก็คงเหมือนกับจะเล็งแล้วว่าน้องนางซาโตะอาจจะอายุน้อยเกินไปก็ได้ก็คงจะไม่เข้าใจหรอกว่าไอ้ที่อาแปะพูดเฉยไฉอะไรไปเนี่ยคืออาแปะตั้งใจจะบอกว่าอาแปะไม่มีตังค์มันก็เลยมีช่วงบทสนทนาหนึ่งนะครับที่อาแปะก็บอกว่าโอ้ยลำบากมากเลยไม่รู้จะไปหาตังค์มาจากไหนนะทำให้น้องนางซาโตะเนี่ยหลงกลอาแปะครับก็เลยไปถามอาแปะว่าแล้วอาแปะไปเอาตังค์มาจากไหนเหรอซึ่งมาถึงช่วงนั้นนะครับอาแปะก็เลยได้บอกเลยว่าอ๋ออาแปะก็ไป กู้เงินมาจากทางบริษัทให้กู้ถึง2บริษัทนะจ๊ะเพื่อจะเอาเงินมาให้เธอหรือถ้าจะแปลตรงๆก็คือตอนนี้เนี่ยอาแปะไม่มีตังค์แล้วจนอาแปะต้องไปขอยืมตังค์จากคนอื่นเนี่ยมาให้เธอเธอควรจะเห็นตังค์จากอาแปะได้แล้วนะคือถ้าจะให้อาแปะไปกู้ตังค์จากบริษัทเจ้าเดิมอีกเนี่ยเขาก็ต้องไม่ให้อาแปะกู้ผ่านแน่เลยซึ่งเอาจริงๆเมื่อถึงเวลานี้ถ้าหากน้องนางซาโตะแกมีจิตใต้สำนึกที่ดีหรือว่าพ่อแม่สั่งสอนมาดีหน่อยเนี่ย แกก็น่าจะเห็นได้แล้วนะครับว่าไอการที่แกไปขอยืมตังค์อาแปะมาเรื่อยๆเนี่ยมันไปทำให้อาแปะเขาลำบากถึงกับต้องไปกู้เงินอะไรมาเลยแล้วเขาควรจะเลิกไปกู้เงินได้แล้วนะครับผมแต่รู้ไหมครับว่าชีนางซาโตะเนี่ยชีตอบว่าไงครับชีก็ตอบว่าเอาถ้าอาแปะกู้สองเจ้านั้นไม่ผ่านอาแปะก็ไปหาอีกเจ้าหนึ่งมากู้สิครับคือแบบอารมณ์กู้กรุงศรีไม่ผ่านก็ไปกู้กรุงไทยอะไรประมาณนั้นนะคือแบบตอบได้อย่างหน้าด้านมากเลยนะครับผมซึ่งเมื่ออาแปะได้ยินมาแบบนี้เนี่ยอาแปะก็เลยบอกน้องนางไปเลยว่าแล้วอาแปะจะไปกู้ตังมาให้ได้ยังไงเพราะว่าไอการกู้ตังเนี่ยมันก็ต้องใช้สินทรัพย์อะไรไปค้ำประกันก่อนบวกกับตอนนี้เองเนี่ยอาแปะก็ไม่ได้มีงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันด้วยก็คืออาแปะแกคงจะอธิบายไปเนื่องจากเขาคงคิดว่าน้องนางซาโตะที่อายุแค่22เนี่ยก็อาจจะยังไม่เข้าใจขั้นตอนอะไรในการกู้ก็ได้นะครับผม หากแต่ว่าสิ่งที่น้องนางซาโตะได้ตอบมาคืออะไรรู้ไหมครับเธอก็ตอบว่าอ๋อก็ไม่เป็นไรนี่คะถ้าหากเขาต้องการเอกสารบอกว่าอาแปะจะทำงานอะไรไม่มีงานประจำเนี่ยอาแปะก็ไปปลอมเอกสารขึ้นมาเลยค่ะหรือว่าไอ้พวกทรัพย์สินอะไรเนี่ยอาแปะก็ไปปลอมๆแต่งบัญชีขึ้นมาก็ได้แล้วก็ไปยื่นให้บริษัทกู้นะคะหลังจากนั้นไอ้ตอนที่ไปกู้เนี่ยอาแปะก็แต่งตัวเข้าไปให้มันดูดีๆหน่อยแล้วก็ไปแบบตอแหลบอกเขาแค่นั้นแหละค่ะเขาก็ให้กู้แล้วเชื่อหนูคือจากคำพูดนี้ที่ชีซาโตะได้บอกมาเนี่ยมันก็บอกได้เลยนะครับว่าเธอเนี่ยไม่ได้ใสๆคือเอาจริงๆเธออาจจะเคยไปหลอกเงินจากบริษัทกู้โดยวิธีนี้มาแล้วก็ได้เธอก็เลยได้นำวิธีนี้ไปบอกกับอาแปะนะครับผม แล้วประเด็นก็คือเธอได้พล่ามไปจนกระทั่งอาแปะในรอบนี้เนี่ยก็ได้ยอมในครั้งต่อมาด้วยครับก็คือไปโกงประวัติตัวเองเพื่อจะไป กู้เงินเพื่อเอาตังค์มาให้อีสันกระดานซาโตะเนี่ยเอามาไว้ใช้ปนเปชีวิตของชีเธอต่อไปนะครับผม แต่เรื่องราวเนี่ยมันก็ยังไม่ได้จบแค่นี้นะเพราะพอหลังๆมาที่อาแปะเริ่มจะดื้อแพ่งไม่ฟังคำหวานล้อมที่ชีนางซาโตะให้แล้วนะชีนางซาโตะเนี่ยก็ได้ใช้วิชามารขั้นต่อมาครับก็คือวิชาหลอกให้เขาหลงรักนั่นเองก็คือแบบพออาแปะไม่ให้ตังอะไรแม่นางซาโตะใช่ไหมแม่นางซาโตะก็แบบอาแปะค่ะอาแปะไม่รักหนูแล้วเหรอคะ หรือแบบถ้าหากอาแปะไม่ได้ให้ตังหนูในรอบนี้นะหนูจะต้องอยู่ไม่ได้แน่เลยหนูจะต้องทนไม่ไหวแล้วหนูก็จะต้องไปกดปุ่มชัตดาวน์ตัวเองนะคะซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้อาแปะนะครับกลัวมากเลยว่าน้องนางซาโตะเนี่ยจะไปคิดทำเรื่องอะไรร้ายๆกับตัวเองหรือเปล่าอาแปะก็เลยได้ไปพยายามหาตังค์นะครับให้อีนางนี่ต่อครับผมจนกระทั่งสุดท้ายเงินที่อาแปะได้เปไปให้กับน้องนางซาโตะเนี่ยนะมันก็ตกอยู่ที่ประมาณ 800,000 เกือบเกือบ 900,000 บาทไทยกันเลยทีเดียวนะครับคือทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันนั้นเนี่ยมันก็มาถึงครับ นั่นก็คือวันที่เจ้าหน้าที่ทวงหนี้ต่างๆจากไอ้บริษัทที่อาแปะได้ไปกู้เงินมาเนี่ยเขาก็ได้มาตามทวงตังจากอาแปะนะครับซึ่งอาแปะเนี่ยก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าจะไปเอาตังมาจากไหนมาคืนในเจ้าหนี้พวกนี้นะครับผมอาแปะในตอนนั้นก็เลยต้องยอมแล้วติดต่อไปบอกกับแม่นางซาโตะแล้วก็พูดตรงๆเลยว่าซาโตะจ๋าเมื่อไหร่จะคืนตังให้กับแปะล่ะคือไปขอตังคืนกับเธอตรงๆเลยประมาณนั้นนะครับหากแต่ว่าแม่นางซาโตะเนี่ยก็พยายามจะใช้วิธีแบบบ่ายเบี่ยงหนีอะไรกันต่อนะครับผมจนกระทั่งในที่สุดอาแปะก็เลยบอกว่า นี่สรุปแล้วเธอไม่มีความคิดที่จะคืนตังให้กับแปะตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมซึ่งพอหลังจากที่ข้อความนี้ได้ถูกส่งไปนะครับน้องนางซาโตะเนี่ยก็พูดขึ้นมาแบบร้อนเนื้อร้อนตัวเลยบอกเปล่านะคะฉันไม่ได้คิดจะไม่คืนตังให้อาแปะฉันเนี่ยจะต้องคืนตังอยู่แน่ๆนอนๆแล้วประมาณนั้นนะครับผมแต่พอหลังจากที่เธอได้ตอบกลับมาแบบนั้นเสร็จปุ๊บนะ ชีเนี่ยก็เงียบไปเลยครับผมคือในไลน์เนี่ยจะ message อะไรไปน้องนางซาโตะก็จะไม่ตอบเลยอาแปะทักอาแปะจะทวงอะไรนะครับนางก็แบบทำปล่อยเบอร์แชทนั้นไปเลยนะครับผมซึ่งเมื่ออาแปะได้โดนน้องนางซาโตะทำแบบนี้ใส่นะครับอาแปะเองเนี่ยก็ยังมีอุตส่าห์กระจิตกระใจดีกับน้องนางซาโตะครับคือคิดว่าไอ้สาเหตุที่เธอได้ยืมตังไปแล้วไม่คืนเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะน้องนางซาโตะเนี่ยมีปัญหาอะไรส่วนตัวอยู่จริงๆหรือเปล่าแล้วเราในวงเล็บอาแปะนะครับก็ได้ไปบีบคั้นน้องนางซาโตะมากเกินไปไหมอาแปะในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้ไปส่องดูยัง live stream ของแม่นางซาโตะเลยเผื่อที่เธอเนี่ยจะบ่นเรื่องปัญหาชีวิตอะไรกันมาบ้างนะครับหากแต่ว่าพอหลังจากที่อาแปะได้ไปเปิด live stream แม่นางซาโตะนะเรื่องราวเนี่ยมันก็เป็นอย่างที่เราคิดหรืออาจจะเป็นมากกว่านั้นด้วยเพราะว่าไอ้สิ่งที่น้องนางซาโตะได้ทำอยู่ตอนนั้นนะครับก็คือชีเนี่ยก็เปิดหน้าฉากมา live stream โชว์ความสดใสของชีเหมือนเดิมคือหัวเราะยิ้มแย้มอะไรกันนอกจากนั้นนะครับเธอก็ยังได้ประกาศข่าวให้กับแฟนด้อมของเธอได้ทราบด้วยว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังจะแต่งงานแล้วนะคะแล้วเธอเนี่ยก็กำลังจะย้ายไปใช้ชีวิตอยู่กับผัวซึ่งก็ได้เตรียมห้องสุดหรูบนตึกราฟ้าชั้นหรูเอาไว้ให้เธอแล้วคือสรุปแล้วชีวิตของชีซาโตะนะครับเธอก็ไม่ได้ลำบากอะไรเลยครับหนำซ้ำเธอยังได้มาอวดร่ำอวดรวยอะไรกันด้วยแต่ตังค์เนี่ยคือไม่คืนอาแปะนั้นเนื่องจากว่าอาแปะก็โง่ให้เธออะไรมาเองใช่ไหมครับผมซึ่งเมื่อฟังมาถึงตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็คงจะคิดไปแล้วใช่ไหมครับว่าอาแปะในตอนนั้นเองเนี่ยก็คงจะกำ dagger บวก8ที่ถือในมือเนี่ยเตรียมจะไปจ้วงน้องนางอย่างแน่นอนเลยนะครับผมซึ่งถ้าหากเพื่อนๆได้คิดแบบนั้นนะครับเราก็ต้องบอกว่า เพื่อนๆคิดผิดครับผมคือมันก็เป็นเรื่องเหลือเชื่อมากนะว่าที่เมื่อหลังจากอาแปะได้เจอเรื่องราวอะไรโหดร้ายกับชีวิตตนเองไปแบบนี้มากนะอาแปะนะครับแกยังพอมีสติครับที่จะใช้วิธีการในการแก้ปัญหาโดยการใช้กฎหมายเข้าช่วยเนื่องจากบ้านเมืองมันก็มีขื่อมีแปใช่ไหมครับผม นั่นแหละในช่วงนั้นเองนะครับอาแปะก็เลยได้ไปร้องเรียนต่อศาลเลยคือฟ้องร้องให้เอาตัวน้องนางซาโตะเนี่ยมาขึ้นศาลกันซึ่งไอสิ่งที่อาแปะอยากได้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับนอกจากแค่ขอให้น้องนางซาโตะเนี่ยคืนเงินมาให้อาแปะในจำนวนที่เธอได้ขอยืมไปเท่านั้นเองดอกเบี้ยอะไรเนี่ยไม่ต้องไม่สนนะครับแล้วอาแปะเนี่ยก็ไม่ได้หวังด้วยว่าน้องนางซาโตะจะต้องไปโดนลงโทษติดคุกติดตารางอะไรหรือว่าโดนปรับแม้แต่น้อยและผลของคดีที่ออกมาเนี่ยก็คืออาแปะก็ชนะคดีด้วยคือแม่นางซาโต้เนี่ยจำเป็นจะต้องคืนเงินให้กับอาแปะเป็นเงินจำนวน 800,000 จนถึงเกือบ 900,000 บาทได้ยังครบนะครับโดยก็มีกำหนดว่าเธอจะแบบแบ่งคืนอะไรกันค่อยๆคืนแบบตามงวดๆอะไรแบบนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับผมที่อาแปะตอนนั้นเนี่ยก็แบบโอเคเพราะว่าความหวังตอนนี้ก็เหมือนกับอาแปะจะได้มีตังมากินข้าวอะไรกันขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเนื่องจากอย่างที่บอกอาแปะเองเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ได้มีรายได้อะไรมั่นคงกันเลยแล้วเงินเก็บของอาแปะในตอนนี้คือไม่เหลือนะครับผมแต่แบบ ไอเราที่มาจากอนาคตกันเนี่ยก็คงจะรู้ใช่ไหมว่าถ้าหากเรื่องราวมันได้จบดีแค่นี้เนี่ยไอรายการแมวชมพูที่มันชอบเล่าเรื่อง dark ๆแบบนี้มันก็คงจะไม่เอามาเล่ากันหรอกนะครับผมนั่นแหละเพราะว่าในเวลาต่อมาถึงแม้ว่าอาแปะเนี่ยแกจะชนะคดีแล้วศาลก็มีการบังคับให้แม่นางซาโต้ต้องคืนเงินให้กับอาแปะอะไรกันแล้วก็ตามนะครับสิ่งที่แม่นางซาโต้ได้ทำต่อมาคือปล่อยเบลอเหมือนเดิมฮะคือไม่สนใจจะเอาตังค์ไปคืนอะไรกับอาแปะกันเลยนะครับผมหนำซ้ำครับพอเธอได้กลับไป live stream เนี่ยเธอก็ยังได้นำเอาเรื่องราวที่เธอได้ไปต้องขึ้นศาลเพราะอาแปะมายืมตังค์อะไรเธอเนี่ยไปพูดแนวหยอกล้อหยอกเล่นด้วยว่าโอ้ยตังค์แค่แบบ 800,000 900,000 แค่นี้ฉันเจียดคืนนั้นเรื่องมันก็จบแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับผมทั้งที่แบบ ถ้ามันคืนได้แบบนั้นจริงๆเนี่ยเธอก็ควรจะเอามาคืนกับอาแปะแล้วจริงๆตังค์ที่เธอหาได้จากใน live stream เนี่ยนะก็ว่ากันว่ามันสามารถคืนอาแปะได้แบบแค่ 3-4 เดือนอ่ะก็น่าจะใช้หมดนะครับผมเพราะอันนี้เนี่ยมันเหมือนจะมีคนไปคำนวณสถิติมาจากในแพลตฟอร์มที่เธอได้แบบไป live stream อยู่นะว่าตังค์ที่เธอได้จากการรับบริจาครับ donate มาแต่ละเดือนเนี่ยมันน่าจะอยู่สักเท่าใดนะครับผมซึ่งคำตอบก็คือมันน่าจะอยู่ประมาณสัก 2-3 แสนบาทไทยกันเลยนะคือต่อให้เธอได้เจียดเงินมาแค่ครึ่งหนึ่งของแต่ละเดือนเพื่อไปคืนอาแปะเนี่ยนะ เธอก็จะสามารถคืนอาแปะได้หมดภายใน1ปีแล้วด้วยซ้ำแต่ถ้าว่าชีนางซาโต้เนี่ยชีก็ไม่ทำนะครับผมซึ่งเมื่อเรื่องราวมันถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมโอ้โหแล้วชีซาโต้แกจะเขียมแกจะแบบเค็มอะไรกันขนาดไหนคือมีตังค์เยอะแต่ทำไมไม่เอาไปคืนอาแปะแล้วตังค์ที่เธอได้มาเนี่ยเธอไปทำอะไรกันแน่ล่ะซึ่งคำตอบนะครับ มันก็ได้ไปถูกเฉลยอยู่ใน Account Twitter แบบไม่เป็นทางการอันนึงของเธอครับผมที่แม่นางซาโต้คงคิดว่าแบบเป็น Twitter แบบไม่ดังอะไรของเธออาแปะก็คงจะไม่มาเห็นแล้วมั้งแต่ มีเหรอครับที่แฟนพันธ์แท้ซึ่งตามรักตามเกลียดเธออย่างอาแปะเนี่ยเขาจะไม่ไปรู้ว่าเธอมีทวิตเตอร์อันนี้ครับผม โดยเนื้อหาในทวิตเตอร์นั้นนะมันเป็นสิ่งที่พออาแปะไปเจอแล้วมันก็ทำให้อาแปะถึงกับปรี๊ดเลยครับ เนื่องจากมันจะเป็นทวิตเตอร์ที่เหมือนกับแม่นางซาโตะจะมีไว้เพื่อการพนันของตนเองโดยเฉพาะคือไม่ใช่เอาไว้เล่นพนันนะแต่แบบเธอจะเอามีไว้โพสต์อวดหรูอวดรวยอะไรตอนที่เธอไปยังโรงพนันอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายรูปมาคู่กับเครื่องมือพนันบ้างหรือว่าเหรียญชิปพนันที่มันต้องไปแลกนะครับมาโชว์อวดลงโซเชียลอารมณ์แบบคนชอบอวดหรูอวดรวยในยุคนี้ที่แบบถ่ายรูปลง IG Facebook อะไรแล้วก็โชว์โอ้โหฉันไปที่อยู่ดีๆอะไรมาแบบนั้นนะครับแต่ในกรณีของแม่นางซาโตเนี่ยก็คือเธอไปที่โรงพนันมาแล้วก็บอกดูสิเนี่ยจะมีถุงชิปพนันแบบตังละ 2-3 แสนบาทอะไรกันเลยนะซึ่ง เมื่ออาแปะได้เข้าไปเห็นเรื่องราวแบบนี้มาเนี่ยเราก็ไม่ต้องบอกนะครับว่าอาแปะเนี่ยอีจะปรี๊ดขนาดไหนนะครับก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมตอนแรกที่อาแปะได้ช่วยน้องนางซาโต้เนี่ยก็เพราะอาแปะคิดว่าอีก็ยังเป็นเด็กอีก็ควรจะได้รับการช่วยเหลืออะไรกันไปแบบนี้แล้วปัญหาของอีเนี่ย ก็คงจะหนักหนาสาหัสจริงๆนั่นแหละแต่พอไปเจอปัญหาจริงๆที่แท้จริงของนางก็คือนางโดนผีพนันเข้าสิงนะครับรอบนี้เองแหละอาแปะก็เลยตัดสินใจเลยว่าเดี๋ยวอัวเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ไปไล่ผีพนันให้กับอีจริงๆเลยนะซึ่งในตอนนั้นเองก็เหมือนกับอาแปะเนี่ยจะมีการให้โอกาสกับน้องนางซาโต้ในรอบสุดท้ายด้วยนะคือเหมือนกับอาแปะเนี่ยก็มีการส่ง message ไปขอทวงตังในรอบสุดท้ายกับน้องนางซาโต้ก่อนคือบอกว่าหรือคืนมาแค่นิดเดียวก็ได้คือแค่ 2-3 พันบาทเท่านั้นน่ะเพราะว่าอาแปะตอนนี้เนี่ยก็จำเป็นจะต้องไปซื้อยาอย่างมากเนื่องจากเหมือนกับอาแปะตอนนั้นแกจะเป็นโรค depress คือซึมเศร้ามากเนื่องจากเจอกับเรื่องนางมาอย่างเยอะแยะแบบนี้อาแปะก็เลยจำเป็นต้องใช้ยาเนี่ยเพื่อมาระงับสติอารมณ์ของอาแปะนะครับแต่แบบแค่ตังจะไปซื้อยาอาแปะก็ยังไม่มีเลยอาแปะก็แบบอ่ะ น้องนางอย่างน้อยเนี่ยเห็นใจอาแปะหน่อยได้ไหมว่าให้อาแปะมีตังแค่แบบซื้อยาพอจะดำรงชีพไปได้แต่ถามว่าพออาแปะได้ส่ง message ไปเนี่ยสิ่งที่อาแปะได้รับตอบกลับมาคืออะไรครับ คือไม่มีดอยอะไรเลยแม่นางซาโตเนี่ยก็ยังเงียบเหมือนเดิมไม่สนใจอาแปะอะไรกันเลยครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้4วันหลังจากที่ข้อความนั้นได้ส่งไปนะอาแปะเนี่ยก็เลยได้สบโอกาสในการไล่ผีพนันออกจากแม่นางซาโตะเลยครับผมเนื่องจากในวันนั้นเนี่ยเหมือนกับน้องนางซาโตะเธอจะออกไป live stream อยู่นอกสถานที่นะไปถ่ายทอดสดดูว่าวันนี้นะคะจะไปเที่ยวตามชินจูกุอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งนั่นแหละเมื่อภาพมันปรากฏแล้วอาแปะได้เห็นแบบมันอยู่ในกล้องแบบอาแปะก็รู้ทันทีเลยว่าเธอได้อยู่ตรงไหนนะครับอาแปะในตอนนั้นเนี่ยก็เลยรีบคว้ารถสาธารณะนะครับเบิ่งไปยังที่ที่น้องนางอยู่กินเวลาแบบกี่ชั่วโมงก็ช่างมันนะครับแต่ว่าอาแปะในตอนนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปไล่ผีออกจากน้องนางตัวนั้นอย่างได้แน่นอนแล้วสิ่งที่มาด้วยกับมืออาแปะเนี่ยก็คือ Dagger บวก 8 ใส่การ์ดคนเหมือง1แล้วก็ Hydra 3ใบครับผมคือจัดเอาแบบ damage เนี่ยเต็มที่เลยจิ้มทีเนี่ย กะจะให้ผีนะครับได้ออกมาจากร่างของน้องนางเลยแล้วก็เหมือนกับในข่าวเนี่ยก็จะมีบอกด้วยว่าในกระเป๋าเป้ที่อาแปะได้พกไปนะจริงๆแล้วมันยังมี item ในการดูดวิญญาณอะไรเนี่ยออกอยู่อีกอย่างเยอะแยะเลยละครับผมและนั่นแหละเมื่ออาแปะได้ไปถึงตรงจุดที่น้องนางซาโต้เนี่ยกำลัง live stream มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอยู่นะครับอาแปะก็เดินเข้าไปด้วยหน้าตาแบบไร้อารมณ์ไม่สนใจเลยแล้วก็ไป จิ้มแม่นางเลยแหละครับผมบอกผีร้ายจงออกไปผีร้ายจงออกไปก็จิ้ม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 จนกระทั่งแบบน้ำดงน้ำแดงได้พุ่งออกมาจากน้องนางกันหมดเลยนะซึ่งไอตอนที่มันได้เกิดเหตุอยู่เนี่ยคนรอบข้างที่เขาได้เห็นเหตุการณ์นะครับเขาก็บอกว่ามันจะมีเหมือนกับมนุษย์ปริศนานะที่ได้ใส่ทั้งแมสใส่ทั้งหมวกคือเป็นเหมือนกับพวก stalker อะไรในการ์ตูนญี่ปุ่นแบบเนี้ยออกมาจิ้มน้องนางกันนะครับผมที่ตอนแรกถึงแม้เขาจะไม่รู้หรอกว่าไอ้คนในแมสในหมวกเนี่ยมันจะเป็นใครนะแต่ด้วยความซึ่งน้องนางซาโตะตอน live stream อยู่เนี่ยเธอก็แบบตั้งกล้องโชว์อะไรอยู่ไอ้คนก็คิดว่าอ๋อมันคงจะเป็นแบบเขาสร้างหนังสั้นอะไรแบบนั้นหรือเปล่าเนื่องด้วยว่า ไอ้ยุคนี้เนี่ยวัยรุ่นก็มักจะมาสร้างหนังสั้นบ้าๆบอๆแล้วก็ไปถ่ายลงโซเชียลอะไรกันใช่ไหมครับก็คิดแบบนั้นไปนะครับผมบวกกับด้วยเรื่องที่สองก็คือด้วยความที่ชาวญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบไปเผือกไปยุ่งอะไรกับชาวบ้านนะพอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ถึงแม้ว่าน้องนางซาโตะจะโวยวายโอ้ย HP ฉันจะหมดแล้ว HP ฉันจะหมดแล้วอะไรเนี่ยก็ไม่มีใครไปช่วยเหลือเธอเลยนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยน้องนางซาโตะก็ลงไปนอนกองกับพื้นในแบบที่หลอด HP เนี่ยแดงบี้บ่อบี้บ่อคือเกือบจะหมดแล้วนะครับแล้วอาแปะเนี่ยก็ได้จบพิธีการไล่ผีด้วยการฟาดฝ่าตีนของตัวเองนะครับไปที่ร่างของแม่นางซาโตะที่อยู่ตรงพื้นแบบ <coughs> เลยแล้วก็บอก ผีร้ายจงออกไปอีปลวกจงดับไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งนั่นแหละเมื่อกว่าที่ชาวญี่ปุ่นโดยรอบจะรู้ว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการถ่ายทำแต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับน้องนางซาโตะก็มีเสียงตึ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 งดังออกไปจากตัวเธอเรียบร้อยแล้วนะครับผมและเรื่องราวต่อจากนั้นเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องราวที่แบบดราม่ากันมากเลยคือจริงๆอยู่แล้วว่าอาแปะเนี่ยก็ได้โดนจับไปนะครับแต่ว่าความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็แบ่งเป็น2ฝัก2ฝ่ายเลยนะคือฝ่ายนึงเนี่ยก็บอกว่าก็สมแล้วแหละที่อาแปะควรจะทำอย่างนั้นคือถ้าเป็นเขาเองเนี่ยเขาอาจจะแบบทำมากกว่าที่อาแปะทำอีกแต่อีกฝ่ายนึงนะครับก็บอกว่าไอ้เรื่องนี้เนี่ยมันก็ควรจะแก้ไขกันแบบไม่ใช้กำลังสิคือจริงอยู่แล้วว่าน้องนางซาโตะเนี่ยแกทำผิดทำไม่ดีอะไรแต่ว่าบ้านเมืองก็มีขื่อมีแปรกันใช่ไหมล่ะทำไมมันไม่ใช้กันก็นั่นแหละมันก็แยกกันไปแบบนี้แหละนะครับผมว่าแต่เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงครับผมคือถ้าเพื่อนๆเองเป็นอาแปะเนี่ยเราจะเลือกใช้วิธีในการแก้ไขปัญหาแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ด้านล่างด้วยหรือถ้าอยากฟังเรื่องราวแปลกๆอื่นๆอย่างเช่น streamer ที่เขาได้แบบพยายามไปไลฟ์เพื่อบุกทลาย call center ในกัมพูชาเนี่ยเราก็สามารถกดไปฟังได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับแอดมีเอาไว้ให้แล้วและสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บาย